วัสดีครับใครกำลังมองหาวัวตัวผู้รุ่นๆนะครับใครกำลังมองหาวัวตัวผู้รุ่นๆไปเลี้ยงนะครับวัวชุดนี้มีสามตัวนะครับวัวชุดนี้มีสามตัวนะครับนี่ครับ เป็นบรามันหูสั้นนะครับเป็นบรามันลูกผสมหูสั้นเพศผู้นะครับเพศผู้สามตัวนะครับอายุประมาณสิบเดือนนะครับอายุประมาณสิบเดือนประมาณสิบเดือนนะครับสูงอยู่ประมาณเมตรหน่อยๆนะครับสูงอยู่ประมาณเมตรหน่อยๆ นี่ครับ หนึ่งตัวสองตัว เป็นเล่มั่นหนึ่งตัวนะครับเป็นเล่มั่นหนึ่งตัวสามตัวนะครับขายราคาเพียงแค่ตัวละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับรับประกันตำหนิทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นขาถกบัวถอนนะครับซี่โครงสุดใครกำลังมองหาวัวตัวผู้ไปเลี้ยงนะครับเลี้ยงไรทุ่งเลี้ยงขุนนะครับลองเอาสามตัวนี้พิจารณาดูครับตัวละ หนึ่งหมื่น แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับตัวละ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทพร้อมส่ง